สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ eGadget Sound ครับ วันนี้เราจะมารีวิวหูฟัง KZ Z1 หูฟังรุ่นใหม่จากค่ายดังแห่งแดนมังกร มากับดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ พร้อมกับ driver แบบพิเศษ ที่ให้เสียงที่ทรงพลังยิ่งขึ้นกว่าเดิม จะเป็นยังไงเราไปดูกันครับ เรามาดูจุดเด่นของเจ้าหูฟัง KZ Z1 กันนะครับ จุดเด่นของเจ้าหูฟังรุ่นนี้ก็คือส่วนของ driver ที่เป็น driver แบบพิเศษ คิดค้นและพัฒนาโดยแบรนด์ KZ นะครับ เรียกว่า 100 Magnetic Double Cavity Sun Dynamic Unit นะครับ หรืออาจจะเรียกย่อๆว่าซุนก็ได้ครับ ซึ่งตัว driver เนี่ยมีขนาดใหญ่ถึง 10 มิลลิเมตรทำให้ได้เสียงที่มีความสมจริง กระหึ่มสะใจ และจัดจ้านตามสไตล์ KZ ครับ และอีกหนึ่งจุดเด่นของเจ้ารุ่นนี้นะครับ ก็คือมันมี Game Mode มาให้ด้วย ซึ่งเจ้า Game Mode เนี่ยจะช่วยลด delay ระหว่างภาพและเสียงในการเล่นเกม รวมไปถึงการดูวิดีโอทำให้การเล่นเกมหรือการดูวิดีโอเนี่ยได้อรรถรสมากยิ่งขึ้นอีกด้วยครับ เมื่อแกะกล่องออกมานะครับ จะมีอุปกรณ์ในกล่องตามนี้ครับ หูฟัง 1 คู่พร้อมจุกไซส์ M นะครับ แล้วก็กล่องชาร์จครับ จุกซิลิโคนสำรองนะครับ เป็นไซส์ S 1 คู่นะครับ ไซส์ L จำนวน 2 คู่นะครับ เป็นคนละแบบกันนะครับ สาย Micro USB 1 เส้นครับ แล้วก็คู่มือครับผม ของในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับ เรามาดูสเปคของเจ้าหูฟัง KZ Z1 กันครับ หูฟังรุ่นนี้เป็น Bluetooth 5.0 สามารถรับส่งสัญญาณได้เสถียรและรวดเร็วครับ Dynamic Driver แบบพิเศษ ซุน ขนาด 10 มิลลิเมตร ให้เสียงที่สมจริง แนวเสียงที่กระหึ่มสะใจ และจัดจ้านตามสไตล์ KZ มี Game Mode ช่วยลด delay ระหว่างภาพและเสียง ทำให้การเล่นเกมรวมไปถึงการดูวิดีโอได้รับอรรถรสมากยิ่งขึ้นครับ สามารถรับส่งสัญญาณได้ไกลสุดที่ 20 เมตร โดยไร้สิ่งกีดขวาง การใช้งานฟังก์ชันเป็นระบบสัมผัส แบตเตอรี่หูฟังข้างละ 30 มิลลิแอมป์สามารถใช้งานได้ต่อเนื่องสูงสุดถึง 2 ชั่วโมง ที่ระดับเสียง 50% นะครับ แบตเตอรี่กล่องชาร์จ 400 มิลลิแอมป์และช่องชาร์จเป็นแบบ Micro USB ครับ เรามาดูวิธีการเชื่อมต่อเจ้าหูฟัง KZ Z1 กับมือถือสมาร์ทโฟนกันนะครับ ขั้นแรกครับ ให้หยิบหูฟังออกมาจากกล่องชาร์จครับ สังเกตนะครับว่าจะมีไฟติดที่หูฟังทั้งสองข้าง ให้เราถือรอจนกว่าจะมีไฟสีฟ้าสลับแดงนะครับ กระพริบที่หูฟังข้างหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ ต่อไปครับ ให้เราเปิดบลูทูธในมือถือครับ แล้วค้นหาชื่อหูฟังนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ เป็นชื่อ Z1 นะครับ กดเชื่อมต่อเลยครับ เรียบร้อยครับ หูฟังเชื่อมต่อแล้วนะครับ เท่านี้ก็พร้อมใช้งานแล้วครับ ต่อไปเรามาดูวิธีการใช้งานฟังก์ชันของเจ้าหูฟัง KZ Z1 กันนะครับ ขั้นแรกครับ ถ้าต้องการเล่นหรือหยุดเพลงนะครับ ให้ทำการแตะ1ครั้งที่หูฟังข้างไหนก็ได้ครับ แบบนี้ครับ ต่อไปครับ ถ้าหากต้องการจะเล่นเพลงถัดไปนะครับ ให้ทำการแตะ2ครั้งที่หูฟังข้างขวาครับ จะเล่นเพลงก่อนหน้านี้นะครับ ให้ทำการแตะที่หูฟังข้างซ้าย2ครั้งครับ ก็จะกลับไปเพลงเดิมนะครับ ต่อมาเราจะมาเช็ค delay ของภาพและเสียงจากเจ้าหูฟังตัวนี้กันนะครับ โดยเจ้าหูฟังตัวนี้เนี่ยมีฟังก์ชันพิเศษเข้ามานะครับ นั่นก็คือ Game Mode หรือโหมด delay ต่ำ ซึ่งเจ้าโหมดนี้จะช่วยให้ภาพและเสียงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมนะครับ หรือการดูวิดีโอทำให้ภาพและเสียงตรงกันมากขึ้น โดยการเปิด Game Mode เนี่ยสามารถทำได้ง่ายๆครับ โดย ให้แตะ3ครั้งที่หูฟังข้างใดก็ได้นะครับ เมื่อแตะแล้วนะครับ จะขึ้นเสียงนะครับว่า High Performance Mode เท่านี้ก็เข้าสู่ Game Mode แล้วครับ ก่อนอื่นเรามาลองเช็คกับ iOS กันก่อนนะครับ โดยมือถือที่ใช้ในวันนี้นะครับ ก็คือ iPhone 11 นะครับ ก็เดี๋ยวจะทดลองกับโหมดธรรมดาก่อนนะครับ ต่อไปจะเป็น Game Mode นะครับ โอเคครับ จากที่ลองเนี่ยภาพและเสียงนะครับค่อนข้างจะตรงกันนะครับ ดีเลย์ต่ำมากๆ ถือว่าทำได้ดีเลยครับ ต่อไปเรามาทดสอบกับ Android กันบ้างนะครับ โดยมือถือที่จะใช้ทดสอบในวันนี้นะครับ เป็น OnePlus 7 Pro นะครับ จะเป็นยังไงเรามาดูกันครับ ต่อไปจะเป็น Game Mode นะครับ โอเคครับ จากการทดสอบนะครับ ก็ดีเลย์ต่ำมากๆเลยนะครับ แทบจะไม่รู้สึกเลยครับ โดยรวมแล้วเนี่ย เจ้า KZ Z1 เป็นหูฟังรุ่นใหม่จากแบรนด์ KZ อีกรุ่นที่น่าใช้งานมากๆเลยครับ เสียงที่ได้จากหูฟังรุ่นนี้เนี่ยถือว่าเกินราคาค่าตัวมากๆ แถมมี Game Mode มาเอาใจสายเกมเมอร์อีกด้วย บวกกับดีไซน์ที่ทันสมัยและมีเอกลักษณ์ทำให้เจ้า KZ Z1 ตัวนี้เนี่ยน่าจับจองเป็นเจ้าของมากๆเลยครับ และสำหรับใครนะครับที่สนใจเจ้าหูฟังตัวนี้นะครับ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ www.egadgetthailand.com นะครับ หรือช่องทางอื่นๆได้ตามลิงก์ด้านล่างคลิปนี้เลยครับ สำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ